สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles นะคะ เราพาเพื่อนเพื่อน FC มาชมบรรยากาศ หลังสถานีรถไฟนะคะ ถนนธนสารนะคะเพื่อนๆเรามาดู ย่านเศรษฐกิจที่ รุ่งเรือง ที่สุดก็ว่าได้ในย่านจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ บนถนนธนสารก็จะออกตั้งแต่ สถานีรถไฟมานะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนเดินไปดูนะคะ สมัยแต่ก่อนตอนที่แอดตะวันอายุ 17-18 ปีนะคะ ตรงนี้เป็น ย่านที่ธุรกิจที่รุ่งเรืองมากนะคะ แถวนี้นะคะ จัดว่ารุ่งเรืองที่สุดเลย ในจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตรงนี้ถือว่า ถ้าเปรียบเสมือน ในกรุงเทพก็จะเป็น ย่านเยาวราชนะคะเพื่อน อันนี้เราพามาชมบรรยากาศบนถนนธนสาร ออกจาก สถานีรถไฟนะคะหลังสถานีรถไฟมา ก็จะตรงมาเลยที่บริเวณสี่แยกน้ำพุนะคะ ก็จะมีวงเวียนสี่แยกน้ำพุนะคะเพื่อนให้ เวลาเหมือนเยาวราชเลยนะคะ ก็ คงจะจำลองเหมือนตรงนี้เป็นเยาวราชในสุรินทร์เลยนะคะเพื่อน แถวนี้จะเป็น ร้านทองนะคะ เต็มไปด้วยห้างร้านทองนะคะเพื่อน ร้านค้า ย่านธุรกิจเลยทีเดียวนะคะ นะ บรรยากาศ เอาจำลอง ให้เป็นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลองให้ดู อันนี้วงเวียน อันนี้ก็จะเป็นวงเวียนน้ำพุนะคะ ถ้าใครไปที่ไหนไม่ถูกก็ มาเริ่มต้นที่วงเวียนน้ำพุนะคะ ก็จะเป็น ไป ได้ทุกที่เลยนะคะเพื่อนที่ ไปบขส.หรือจะออก ขานอกนะคะ ก็จะมาวนอยู่นะคะที่นี่ เขาเรียกวงเวียนน้ำพุสุรินทร์ค่ะ เป็น ย่านที่มั่งคั่งที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะคะตรงนี้นะ เรามาชมบรรยากาศตอนเช้านะคะ เราเคยมาถ่ายแล้วนะคะวงเวียนน้ำพุแต่เรามาให้เห็น บรรยากาศช่วงนี้นะคะช่วงเช้านะคะ ก็ บรรยากาศวงเวียนน้ำพุนะคะ ขณะนี้ก็เกือบจะ8 นาฬิกาแล้วนะคะ สวยงามนะคะเพื่อน พอเข้ามาแยกธนสารนะคะก็จะเรียก ตรงนี้ว่าแยกธนสารก็จะเป็นเหมือนกับเยาวราชนะคะ เราให้ชมบรรยากาศนะคะเพื่อน ตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยร้านทองนะคะเพื่อน ร้านทองเต็มไปหมดเลยนะคะเพราะว่า ย่านนี้เป็นย่านเศรษฐกิจนะคะ มั่งคั่งมากนะคะตรงนี้แยกธนสาร ถือว่าเป็นใจกลางเมืองสุรินทร์นะคะใจกลางย่านธุรกิจสุรินทร์เลย เพราะว่า เริ่มมาตั้งแต่สมัยแอด อายุ17 ปีนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองก็ยังอยู่นะคะแถวนี้นะคะ ก็จะเป็น ส่วนมากจะเป็น ชุมชนชาวจีนนะคะ นี่แหละค่ะ ข้างหลังสถานีรถไฟก็จะเป็นโรงเรียน วานิชนุกูลนะคะเพื่อนก็จะเป็นของชุมชน ชาวจีนโบราณนะคะที่อพยพมาอยู่ตั้งหลักปักฐานอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเต็มไปด้วยร้านทองเลยนะคะเพื่อน นี่นะคะ แต่ก่อนจะเจริญรุ่งเรืองมากนะคะแถวนี้ เดี๋ยวนี้ก็ ความเจริญก็ เปลี่ยนไปนะคะเปลี่ยนไปคนละรูปแบบนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย ตอนกลางคืนนะตรงนี้จะจัดเป็น ร้านค้า กระทึกมากตั้งตอนกลางวันกลางคืนนะคะสัญจรนะสมัยแต่ก่อน ก็ ปัจจุบันก็ยังเหลือ ไว้ให้ชมนะคะเพื่อน เรามาชมบรรยากาศกันนะคะ วันนี้รถก็จะมุ่งหน้าไปที่วงเวียนน้ำพุที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ เพื่อนๆ FC เราให้ชมบรรยากาศกันนะคะ ก็มาแนะนำ ย่านธุรกิจ รุ่งเรืองที่สุดในสุรินทร์นะคะเหมือนกับใจกลางสุรินทร์เลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าย่านนี้เป็นย่านเทศกิจ เศรษฐกิจที่ดีที่สุดนะคะก็จะมี ร้านทอง ร้านค้าห้าง เยอะแยะนะคะ จนถึงปัจจุบัน เราจะสังเกตได้ว่าบนถนนธนสารจะเต็มไปด้วยร้านทองนะคะเพื่อน ทั้งฝั่งสองฝั่งเลยนะคะ ถ้าเราจะมาซื้อทองเราต้อง ซื้อ อยู่ถนนธนสารไปจนถึงนู่น ตลาดสดเลยนะคะเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นย่านธุรกิจเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาจากวงเวียนน้ำพุนะคะ ก็สังเกตในถนนเส้นนี้ถ้าใครจะมาเลือกซื้อทองก็มาที่ถนนธนสารที่จะเต็มไปด้วยร้านทองแล้วก็ห้างร้านย่านธุรกิจต่างๆนะคะเพื่อนๆที่ดูเหมือนว่าจะมั่งคั่งที่สุดในสุรินทร์เลยนะคะ จะเป็นถนนที่มีร้านทองเยอะที่สุดนะคะเพื่อน ก็จะเต็มไปด้วยร้านทองแล้วก็จะมีชุมชน ชาวจีนอาศัยอยู่ใน ตรงนี้เยอะนะคะเพื่อนๆก็จะเป็น ทำให้ความมั่งคั่ง อาจจะถือว่าเป็นความมั่งคั่งที่สุดเกือบจะที่สุดในสุรินทร์ก็ว่าได้นะคะ ก็ เราจะยกเมืองสุรินทร์หรือว่าเยาวราชมาไว้ที่สุรินทร์ก็คือตรงนี้นะคะตรงถนนธนสารก็จะหลัง สถานีรถไฟ ไปสุดถึงอนุสาวรีย์เลยนะคะเส้นนี้ ค่ะเพื่อน ก็วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ เราก็ได้มีโอกาสได้มาแนะนำถนนธนสาร แล้วก็ กลุ่มย่านธุรกิจที่มีร้านทองเยอะที่สุดนะคะในที่สุดในสุรินทร์นะคะเป็นย่านเศรษฐกิจของจังหวัดสุรินทร์นะคะก็แนะนำให้กับเพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกได้ ทราบได้รับชมกันนะคะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้ คลิปที่เราแนะนำในวันนี้ก็คงจะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกได้รับชมกันนะคะ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจ ทุกๆการสนับสนุนที่มีให้ช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมานะคะถ้า เราทำผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเรา ด้วยนะคะ ก็เราจะขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมคลิป ท่อง ย่านธุรกิจ ถนนธนสารในวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ